สวัสดีครับ หลังจากที่ปล่อย iOS 17.1 ไปก่อนหน้านี้ วันนี้ Apple ปล่อย iOS 17.1.1 ตามออกมาเพื่อแก้ไขบั๊กต่างๆ ที่พบในการทำงาน แก้ไขปัญหาต่างๆ ที่ผู้ใช้พบอย่างรวดเร็วแล้วครับสำหรับ iOS 17.1.1 รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ นอกเหนือจาก iOS 17.1.1 แล้ว วันนี้ Apple ยังปล่อย iPadOS 17.1.1 macOS 14.1.1 และ watchOS 10.1.1 มาให้อัปเดตกันด้วยครับ การอัปเดตครั้งนี้มีอะไรใหม่แก้ไขบั๊กอะไรบ้าง เราไปชมกันเลยครับ ภายหลังการอัปเดต หมายเลขบิลใหม่ของ iOS 17.1.1 คือ 21B91 การอัปเดตครั้งนี้ไม่มีฟีเจอร์ใหม่อะไรเพิ่มเข้ามานะครับ เน้นไปที่การแก้ไขบั๊กเป็นหลัก เริ่มกันที่การอัปเดตโมเด็มเฟิร์มแวร์ใหม่ เพื่อแก้ไขบั๊กในการเชื่อมต่อแบบ Wi-Fi และเพิ่มประสิทธิภาพในการเชื่อมต่อแบบไร้สายด้วยครับ ถัดมาเป็นการแก้ไข widget สภาพอากาศในหน้าจอล็อก เมื่อแสดงข้อมูลเกี่ยวกับหิมะ เกิดปัญหาในการแสดงผล แสดงเป็นรูปโฟลเดอร์แทน หรือไม่แสดงอะไรเลย ปัญหานี้ได้รับการแก้ไขแล้วเช่นเดียวกันครับ ถัดมาคือการแก้ไขบั๊กการชาร์จแบบไร้สายของ iPhone 15 เมื่อใช้งานในรถยนต์หลายยี่ห้อ แล้วทำให้ชิป NFC ไม่ทำงานหรือเสียหายไปเลยครับ ซึ่งผู้ใช้พบในรถยนต์บางยี่ห้อบางรุ่น เช่น รถของ BMW และ Toyota Supra ทำให้ไม่สามารถใช้งานคุณสมบัติต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับ NFC ได้ เช่น Apple Pay เป็นต้น ทำให้ไม่สามารถใช้ Apple Pay ในการชำระค่าบริการหรือค่าสินค้าต่างๆ ได้นั่นเองครับ ปัญหานี้ได้รับการแก้ไขแล้วครับ สำหรับเพื่อนๆที่ใช้งานลำโพง HomePod จาก Apple ให้เข้าไปที่แอปบ้านเพื่ออัปเดตเฟิร์มแวร์ของ HomePod แก้ไขปัญหาการตอบสนองช้าหรือไม่ตอบสนองกันด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงหลักๆใหม่ล่าสุดใน iOS 17.1.1 เพื่อนๆที่อัปเดตแล้วใช้งานแล้วเป็นยังไงบ้างครับ เจอปัญหาอะไรกันบ้างหรือเปล่า ปัญหาอะไรได้รับการแก้ไขแล้ว คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ผมจะได้ช่วยรวบรวมและส่ง feedback แจ้งให้ Apple ทราบ เพื่อปรับปรุงและแก้ไขต่อไปครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่กันต่อ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้ผลลัพธ์จะเป็นยังไง เพื่อนๆติดตามได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ